ค่ะสวัสดีค่ะไม้พาเลทอ้อยค่ะอันนี้เอาไม้นิ้วครึ่งสามยาวยาวสามเมตร เอาสิบสิบสิบท่อน
สิบท่อน
สิบ สิบท่อนสามเมตรนะสามเมตรเป๊ะเนี่ย ดูที่มันตรงๆหน่อยนี้ดูที่มันตรงๆน้อยที่มันไม่ตรงอย่าเอาให้เนาะมันทำงานยาก
อ๋อเนี่ยเออนี่ก็
สองมัดก็ได้สิบสองสิบสองก็ได้อันนี้มันขาดนี่ไม้นี่ขาดนี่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 ขาดนี่ นี่ขาดนี่
ไม้มันสามเมตรกว่าอยู่แล้ว
ฮะเอาสามเมตรตกตกตกท่อนเท่าไหร่อ่ะมัดเท่าไหร่อ่ะ
นะ
มัดเท่าไหร่เจ๊มัดเท่าไหร่นี้เดี๋ยวนี้ สองมัด
เม็ดหนึ่งเจ็ดสิบห้าบาท เม็ดละเจ็ดสิบห้าแต่คูณสามเข้าไปเป็นเท่าไหร่
เจ็ดสิบห้าเออโอเค
ฮะ
สองร้อยกว่าเลยเหรอ
สองร้อยยี่สิบห้า
วันนั้นไม่ถึงทีอ่ะ
อันนี้ก็ปรับแล้วเลย
เหรอเอาสอง
เอาดูนี่เอาทอนมัด
เออเอาสวยๆเอาสวยๆ
มา
เดี๋ยวเอาตัง อันนี้สามเมตรนะเออ เอาสองมัด เอาสองมัด
เท่าไหร่
อืม เอาสองมัดจ้า ค่ะ เอาสองมัดเดี๋ยวค่อยใส่เดี๋ยวซื้อไม้กระดานก่อน ไม้ไม้อัดประสานเท่าไหร่เดี๋ยวนี้ ไม้อัดประสานเท่าไหร่ นี่ว่าตอนแรกว่าหยุดแล้วนะหยุดทำแล้วนะ
นะ
หยุดทำแล้วนะตอนแรกว่าจะหยุดทำแล้วพอดีคิดไปคิดมาเออไม่มีงานทำแล้วเรื่องอะไรอยู่เฉยๆมันมีงานมาเราก็ทำไม่ไม่สนไม่เอาเอาไม้เอาไม้นู่น
อ่าอ่า นะ
ไม้ยาง
ยางพารา
เออ
ยางพาราไหม
ใช่
อ่า
ไม้ยางพารา ไม้ยางพาราประสานจ้า
นี่
เท่าไหร่นี่
พันสอง
นี่หรอ
ขึ้นยังไม่รู้
หนึ่งสองสาม สาม
สามแผ่น
สามแผ่น สามแผ่น สองแผ่นก็ได้แปดตัว แปดตัวสามแผ่นก็สิบสองตัวเขาสั่งสิบสองชุด เอาสิบสองเลยจ้ะ
สามแผ่น
เอาสิบสองสามแผ่นแล้วก็สิบสองแล้วเก้าอี้ล่ะ ก็สี่แผ่นสี่แผ่น เนาะ อันนี้ราคาที่ว่าอันนี้แบบแบบถูกถูกสุดๆเลยเหรอหรือว่าไง
พันสองแล้ว
ราคาเต็มที่เลยเนาะโอเคเอาตามนั้น รายการไม้อื่นเดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวบอกเจ๊ก่อน อ่ะอันนี้มีทั้งสีเดี๋ยวซื้อสีด้วย กระดาษทรายด้วยทุกอย่างร้านนี้มีทุกๆอย่างเลยค่ะ ดูร้านนี้วันนี้มาซื้อของไม้พาเลทอ้อย
พาราประสานสี่แผ่น
เจ๊ เอาพาราประสานสี่แผ่นค่ะ ละไม้สองมัดค่ะยาวสามเมตร
นิ้วสามสามเมตร
นิ้วคูณสามนิ้วคูณสามสามเมตรมัดเท่าไหร่
มัด
เอาสองมัดค่ะ เนี่ยหยุดงานหลายวันแล้วเนี่ยนี่เริ่มสตาร์ทใหม่แล้วนะ ตอนแรกว่าจะไม่ทำนะเจ๊ กลับมาอีกรอบ ต้องทำอ่ะไม่ทำกินอะไรต้องทำ คิดไปคิดมางานอื่นไปทำก็มันไม่เหมือนงานเราเอง
สามเม็ดกี่สามเม็ดกี่ตัว
สามเม็ดเอาสองมัด
สองเม็ดสิบสองตัว
จ้ะ เท่าไหร่เจ๊ให้คิดให้เท่าไหร่
เม็ดหนึ่งเจ็ดสิบห้าแล้วให้เจ็ดสิบตอนนี้ขึ้นทุกอย่าง
<laughs> ขึ้นทุกอย่างที่ขวางหน้า
โอ้
เท่าไหร่ตกมัดเท่าไหร่อ่ะ
อ่าสามเม็ดมัดหนึ่งหกท่อน
เออ
พันสองหกสิบ
ได้
คูณสอง
ตกท่อนหนึ่งเท่าไหร่เจ๊ถ้าคิดเฉลี่ย
ท่อนหนึ่งสองร้อยสิบบาทตอนนี้ขายสองร้อยยี่สิบห้านะ
สองร้อยสิบบาทแล้วเอายางพาราประสานสี่สี่สี่แผ่น
จ้ะ สี่เป็น
จ้ะ
พารา
คิดได้ก่อนเดี๋ยวโอนโอนให้ทีเดียวเลยเดี๋ยวเอาของอื่นด้วย
สี่
เอาแป้งเอาแป้งทาสีอ่าสี่นิ้วให้ด้วยนะเจ๊เอาสี่นิ้วสักสองอัน
เอาหนาเอาบาง
ละสามสามนิ้วสักสามอัน
เอาแบบหนาแบบบาง
เอาแบบหนาดีกว่า ไม่ไม่หนาหนาแบบนี้ไม่เอานะเอาเอาแบบแบบ ทาที่ทาเราประจำเนี่ย ที่ทาเนี่ยสี่นิ้วกับสามนิ้วเนี่ยเอาที่ทำประจำอยู่เนี่ย เอาไปทาเก้าอี้เจ๊ เอาแม็ก เอาแม็กเอ่อสามสิบสองกล่องพอเอาเท่าที่เราใช้พอ กระดาษทรายเบอร์ศูนย์เอากระดาษทรายเบอร์ศูนย์เอาสิบแผ่น
รู้นะคะ
โหลหนึ่งโหลหนึ่งเจ๊เอาโหลหนึ่งก็ได้ เอาโหลหนึ่ง เจ๊ถ้าเราทาลูกกลิ้งจะโอเคไหมเจ๊สีอะ ทาไม้เนี่ยโอเคไหมหรือว่ามัน ได้ไหม เหรอ พี่ยศ เจ๊บอกว่าโต๊ะเราอะทำกับไม้เอาลูกกลิ้งได้ยศ
ทุกที่ก็ทาหน้าใหญ่ได้แต่ว่ารอบๆ
ลองไหม ทาบนโต๊ะทาบนโต๊ะ
อืม หน้าใหญ่
ค่ะนี่ก็เอาไม้ขึ้นรถแล้วนะคะ อันนี้ซื้อของเอาไม้ขึ้นรถแล้วค่ะ บางส่วนก็ใช้ไม้พาราบางส่วนก็ต้อง ต้องต้องใช้ไม้อื่นเสริมไปด้วยแต่ก็ นั่นนะนะก็พยายามทำให้ดีที่สุดตรงนี้มันเป็นราคาส่งค่ะซื้อของในราคาส่งที่นี่ค่ะ กระดาษทรายอะไรก็จะถูก กระดาษทรายเบอร์ร้อยยี่สิบเอาไหม
ไม่ต้องมีนะ
แปดสิบมีไหม
ได้แล้วไม่ต้องมามีเยอะ
เออมีอะไรอีก
กระดาษทรายนี่ค่ะเบอร์ศูนย์
ไม่มีแล้วไงเจ้าให้แล้วนี่
เอาเอาได้
นี่เบอร์ศูนย์แล้วกระดาษทรายอะไรที่ว่ากระดาษทรายนม
ไม่ไม่ไม่ได้ป่ะไม่ต้องมาตรงนี้
จะใช่ไหม เอาไม่ต้องนะ
พอเลย เยอะ
ซื้ออันนี้กลับไหม นี่ยูรีเทนเผื่อใช้ ดีกว่าไปซื้อที่โน่นแพงนะ เนี่ยยูรีเทนเอาไปสองร้อยยี่สิบเอาไว้ เนี่ยมันมีกระป๋องเล็ก
ของเล็กอะไร
กระป๋องเล็กเก้าสิบนี่เจ๊เก้าสิบอ่ะ นี่
อ่าเก้าสิบ
แต่ก่อนที่นี่
เอากระป๋องเล็กสองกระป๋องอ่ะ อ่ะสองป๋องเล็กสองป๋องก็ได้อ่ะ ขาดอะไรอีก ถุงมือเอาไหมถุงมือถ้าซื้อนี่ซื้อเป็นโหลไปเลยยกโหลไปเลยนี่
อืมก็ไม่ใช่นะ